สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมวยจะมาทำผัดดอกไม้กวาดใส่ กุ้งและหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ดอกไม้กวาดที่หั่นแล้วนะคะ จะเป็นก้านใหญ่เลย ก้านมันจะใหญ่ๆ เห็นไหมคะ อ่าอันนี้ก้านใหญ่ กระเทียมกลีบใหญ่ กระเทียมกลีบใหญ่สับนะคะ นี่คือกระเทียมกลีบใหญ่หั่นเป็นชิ้น แล้วก็หมูและกุ้ง ขาดไม่ได้ น้ำมันหอยตาหมีแพนด้าอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันได้เลยนะคะ อ่ะ ช่วง ตอนแรกเราก็ปิดแก๊สก่อนนะคะ ตั้งไฟ ให้กระทะ ให้กระทะนิดนึง อันนี้จะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ มันจะไม่ติด จะใช้ให้ใช้ตะหลิวไม้ หรือว่าตะหลิวที่เป็นเทฟลอนเหมือนกันก็ได้ นั้น ใส่น้ำมันลงไป พอประมาณ รอไปก่อน รีไฟ อยู่ประมาณกลางๆนิดหนึ่งค่ะคน ใส่ หมูลงไป เทียม แล้วก็มีกุ้งใส่ลงไปเลย ผัดให้มันผัดให้มันสุกเลยนะคะ สุกกำลังดี เพราะว่าเราจะผัดต้นดอกไม้กวาดนี่ผัดแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็เอาขึ้น ใส่ให้มันหอม ใส่ เลย ดอกไม้กวาดของเราใส่ไปเลย ง่ายมากสูตรนี้ง่ายมาก ขยับไปสักนิดนึงนะคะ ก็เหมือนผัดน้ำมันหอยง่ายๆ ใส่น้ำนิดนึง ใส่อะไร ผัดให้พอสลบไปเลย ขอกินนิดนึง อร่อยแล้วค่ะ ถ้าอยากจะให้เผ็ด ใส่พริกไทย พริกไทยลงไป หน่อยนึง อ่าคน เสร็จแล้วค่ะ อืมปิดแก๊ส แล้วเรามาใส่จานกัน ใส่จานเลย ใส่ได้ไหม อ่าค่อยๆใส่ โอ้ยที่กันสักหน่อย นี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะ อันนี้คือผัดดอกไม้กวาดใส่กุ้งและหมูทำง่ายทำกินเองได้ที่บ้านนะคะไม่ยากเลยใส่แค่นิดเดียวเอง ค่ะ ถ้ายังไงก็ติชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ